สังทองลูกแม่ งามแท้ พ่อคุณ ว้าวนึกว่าเป็นท่านจินโรกุเสียอีก แต่นายท่านกลับเป็นซามูไรคนอื่น เชิญเจ้าค่ะ
มีซามูไรผู้อื่นด้วยหรือ
ไม่รู้จักท่านจินโรกุหรือเจ้าคะ ท่านเป็นซามูไรในตำนาน
ข้าอยากพบกับเขา เขาจะกลับมาเมื่อไหร่
อีกไม่นานเจ้าค่ะ เชิญท่านมาทานมื้อค่ำกับเรา เขาอาจจะเล่าวีรกรรมให้ท่านฟังสักเรื่องก็ได้เจ้าค่ะ
อีกด้านของเกียรติยศ
ข้ากลับมาจากภารกิจเสี่ยงตายแล้ว ไม่ต้องกังวล ข้าไม่ได้รับอันตราย โอ้ ไม่คิดว่าเราจะมีแขก แน่นอนว่าเรายินดีต้อนรับท่าน
อ๋อ ขอบคุณขอรับ ไม่รู้เลยว่ามีซามูไรคนอื่นมารอดชีวิตด้วย
เป็นสิ่งที่ดุเดือดเหลือเกินว่าไหม ชายหาดโคมัสึในวันวิปโยค นองไปด้วยเลือดเลยทีเดียว
เรารบกันที่โคโมดะ
จริงด้วยอ่าขออภัยข้าเหนื่อยจากการเดินทางอันยาวนานน่ะโปรดตามนาเบะไปที่ห้องอาบน้ำเถอะเอาไว้คุยกันตอนระหว่างกินมื้อค่ำ
โปรดตามข้ามาเจ้าค่ะ นายท่าน
เจ้ารู้เรื่องท่านจินโรกุมากแค่ไหน
เขาบอกเราหมดเจ้าค่ะ หากไม่ใช่เพราะเขา ก่อนนี้คงโดนยึดไปแล้ว
เขาพกอาวุธหรือไม่ในตอนที่เจ้าพบเขา
เขาสละทุกสิ่งเพื่อปกป้องซูชิมะ เว้นแต่ม้าของเขามันอยู่ที่คอกโน้นเจ้าค่ะ
เรื่องอาบน้ำไว้ที่หลัง ข้าอยากดูม้าของเขาเสียหน่อย เครื่องมือธรรมดาทุกอย่างดูปกติ ม้าจากไร่ ไม่เคยผ่านศึกสงคราม ข้าจำอานม้านี้ได้เป็นของท่านฮิงูจิ จินโรกุไม่ใช่ซามูไรข้าจะต้องเค้นความจริงจากเขา จินโรกุอยู่ที่ไหน
เขาผลผ่านออกไปตอนที่ท่านไปอาบน้ำต้องมีเรื่องสำคัญแน่เจ้าค่ะ
ข้าจะตามหาเขา เราต้องคุยกัน หยุดวิ่งเสียทีเจ้าง่างเงย หยุดเสีย ก่อนที่จะสายเกินไป
ข้าขอท้าดวลกับท่าน
เจ้าอยากดวลดาบกับข้าหรือ
ใช่แล้วมีเพียงหนทางเดียว
หากเจ้าต้องการเช่นนั้นก็ย่อมได้ ประลองที่คาชิเนะออนเซ็น
ช้าก่อนข้าไม่อยากตายข้ายอมแล้วขออภัยก็รับ
บอกมาว่าเจ้าเป็นใครกันแน่
สามัญชนขอรับข้าเพียงอยากรักษาตัวรอด
เจ้าแซงว่าเป็นซามูไรและนำความเสื่อมเสียมาสู่ซามูไรและแถมยังเอาเปรียบสตรีเหล่านั้นอีก
ข้าทราบดีได้โปรดนายท่านได้โปรดไว้ชีวิตข้า ข้าจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว
ไปซะ หากข้าเห็นเจ้าสวมเกราะนั่นอีกเราจะมาดวลกันต่อให้รู้ผลแพ้ชนะ
ท่านซาไคยินดีต้อนรับกลับเจ้าค่ะ
จินโรกุไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าคิดเขาไม่ใช่ซามูไรเลยแม้แต่น้อย
อ๋อ เขาบอกความจริงแก่ท่านแล้ว
นี่เจ้ารู้อยู่แล้วหรือ
เขาไม่มีพิษภัยแล้วก็อยู่กับเขาก็เพลิดเพลินดี บอกว่าท่านคงไม่ฆ่าเขานะเจ้าค่ะ
เขายังอยู่ แต่คงไม่กลับมาแล้ว
ข้าจะไปบอกคนอื่นๆว่าเขาเดินทางไปทำธุระสำคัญ แต่ก่อนเคยอยู่ได้โดยไม่มีเขา เราย่อมอยู่ได้เจ้าค่ะ
อีกด้านของเกียรติยศ
ย่า
เฮ้ยจ้า
ย่า
จ้า เฮ้ ฮะ จิน ซากายจินเหรอ
ริวโซ สภาพเจ้าอย่างกับหุ่นไล่กา
อย่างกับเจ้าดูดีนักนี่
<laughs>
<laughs> ขอหมวกข้าคืนได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้เจ้าเป็นทหารรับจ้างเลย
เขาเรียกว่านักรบอาชีพ
งั้นเจ้าอาจช่วยข้าได้ข้ากำลังตามหาหัวหน้ากลุ่มเจ้าอยู่
เขาได้ตายที่หาดคุมาดะแล้ว
นี่เจ้าก็อยู่ที่นั่นเหรอ
ข้าเสียเพื่อนไปเยอะด้วย
เราสูญเสียกันทุกคน เราทวงแค้นให้พวกเขาได้ถ้าเราร่วมมือกัน มาช่วยท่านชิโมระกับข้าสิ
ยังมีชีวิตอยู่หรือ กลุ่มหมวกฟางกำลังบาดเจ็บ กำลังอดอยาก ข้าขอให้คนพวกนั้นเอาชีวิตเต็มไปเสี่ยงเพื่อช่วยคนคนเดียวไม่ได้หรอกนะ
แม้ว่าเจ้าจะตั้งราคาเองได้หรือ พอเราปลดแอกบ้านเราได้ ท่านชิมุระย่อมมีรางวัลให้ เจ้าต้องการสิ่งใดขอได้เลย
ถ้าอย่างนั้นลูกน้องข้าน่าจะสนใจอยู่นะ
ลูกน้องเจ้าหรือ
ข้าคอยดูแลกลุ่มอยู่ ใครสักคนต้องทำ ฮะเฮ้ยเจ้า
ตกลงตามนี้ใช่ไหม
ข้าจะเก็บไปคิดดู
ต้านแนวรบไว้
ข้าสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว ครั้งนี้เพื่อล้างแค้นในหาดคุมาดะ
ฆ่าพวกมันให้หมด
ไอ้ชั่วพวกนี้ไม่ถอยเลย
อย่าให้พวกมันล้อมเราได้
เฮ้ยจ้า เฮ้ย จ้า จ้าเออ
กระบวนท่าของเจ้าเข้าที่เข้าทางขึ้นนะ
งั้นหรือ ส่วนเจ้าไว้หนวดแล้วดูดีนะ
เจ้าทบทวนข้อเสนอข้าหรือยัง
กลุ่มหมวกฟางคงช่วยเจ้าไม่ได้หรอกนะ อยู่รอดสัปดาห์นี้ก็บุญโขแล้วล่ะ
ย่ำแย่เพียงนั้นเลยหรือ
พวกเราหิวโหยข้ามาเพียงเพื่อหาอาหารเพียงเท่านั้นแต่ต้องแบกหน้ากลับไปหาพรรคพวกพร้อมมือเปล่า
หากแต่ไม่ได้ไปคนเดียว พาข้ากลับค่ายของเจ้าไปด้วยเดี๋ยวระหว่างทางเราก็คิดกันออกเองล่ะ
ฮะ เหมือนย้อนวันวานกันเลยนะ ไม่เลวเลยนี่เนอะ ตามข้ามา
เราเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ
สองฤดูร้อนที่แล้วที่งานประลองของท่านนางาโอะ
หลังจบงานแล้วข้าหาตัวเจ้าเสียทั่ว
กลุ่มหมวกฟางเห็นการประลองของเราครั้งนั้นแล้วก็ต้องการสมาชิกใหม่อยู่พอดีข้าก็เลยสนใจ เกวียนงั้นเหรอ
อาจจะมีอะไรพอเป็นประโยชน์ได้บ้าง
ไม่มีอะไรเลย
ซามูไรหรือท่านซามูไร
เกวียนเป็นของเจ้าหรือ
ขอรับนายท่านพวกมองโกขโมยม้าของข้าไปแถมเอาข้าวสารไปด้วย
เจ้าโชคดีที่สูญเสียไปแค่นั้น
พวกทหารมองโกไปทางใด
ไปถามป้อมโอฮิระขอรับ
บ้าจริง
ไปหลบที่วัดทองคำซะ เตือนไพร่พลให้เลิกใช้ถนนเส้นนี้ด้วย
ขอรับนายท่าน
เราไปกันเถอะข้าอยู่ไม่ไกลแล้ว
ที่ข้าบอกเจ้าไว้นะข้าตั้งใจจริงนะ ช่วยข้าปลดปล่อยท่านชิมูระ แล้วท่านลุงจะมอบใดๆก็ตามที่เจ้าอยากได้
แล้วท่านจะมอบอะไรให้ได้บ้างเหรอฮะ
แล้วเจ้าต้องการรางวัลอะไร
มีเหล้าดื่มตลอดชีวิต
เพียงแค่นั้นหรือ
มีที่ไว้นั่งดื่มใหญ่พอสำหรับน้องๆข้าทุกคน
ตอบข้าจริงๆสิริวโซข้ารู้ว่าเจ้าอยากเป็นมากกว่าเพียงนักรบรักจ้า
เวลาก็ผ่านมาสองปีแล้วจิน อะไรอะไรก็เปลี่ยน
การจะคงให้กลุ่มหมวกฟางเป็นปึกแผ่นหลังเหตุที่โคโมดะต้องไม่ใช่เรื่องง่ายแน่เจ้าทำได้อย่างไร
ข้าโน้มน้าวพรรคพวกว่าไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
จริงของเจ้า
ข้าก็คิดแบบนั้น แต่มันชักจะเหมือนคำโกหกขึ้นทุกวัน
เจ้ามีไพร่พลอยู่เท่าใด
เราเสียไปครึ่งหนึ่งเรายังมีคนมากพอที่จะเป็นทัพเล็กๆให้ทำไมล่ะ
ชาวบ้านผู้นั้นกล่าวว่าทหารของมองโกขโมยข้าวสารของตนเองและมุ่งไปที่ป้อมโอฮิระ
นี่เจ้าคิดว่ามันกักตุนอาหารไว้งั้นเหรอ
เป็นไปได้
มีแผนแล้วหรือไง
เพียงแค่ขั้นต้นนะ
นั่นใครน่ะ
เย็นไว้ชินโซนี่ข้าเอง
เข้ามาเร็ว ริวโซกลับมาแล้ว ได้เวลาเสียที ข้าไม่เห็นอาหารที่ไหนเลย ซามูไรนั่นเป็นใครนะ
ทุกคน นี่สหายเก่าข้าท่านซาไค
เรียวโซเล่าว่าพวกเจ้ากำลังอดตาย ข้าจึงมาช่วย
เจ้าไม่พบอาหารเลยเหรอ
เรามีแผนแล้ว บุกป้อมโอฮิระ แล้วชิงอาหารที่พวกมองโกปล้นไปจากพวกเราคืน
บุกป้อมหรือ พวกมันฆ่าเราแน่
พวกข้าขอเวลาเดี๋ยวหนึ่ง จินมากับข้า
ค่ายหมวกฟาง
เราน่าจะคุยเรื่องแผนกับบอกลูกน้องของข้านะ
ข้าอยากให้พวกเขามีหวัง
นั่นมันหน้าที่ของข้า
ข้าไม่ได้ตั้งใจจะข้ามหน้าข้ามตาเจ้า
ข้าไม่ถือ เข้ามาตรงนี้ ถ้าเจ้าจะไปกับกลุ่มหมวกฟาง เจ้าก็ต้องแต่งตัวให้เข้าพวก ข้ามีชุดสำรองที่น่าจะพอตัวเจ้าอยู่นะ
อย่าให้ข้าติดเหาเชียวนะ
นี่เจ้าจะไม่ยอมให้ข้าลืมเรื่องนั้นบ้างเลยเหรอ เกาะสำรองอยู่ในหีบนั่นนะ ฮึม เจ้าหล่อเหลาสู้ข้าไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่เลวเลยนี่นะ
เราน่าจะตรวจสอบการป้องกันของป้อมดู หาจุดอ่อนให้เจอ
เดี๋ยวลูกน้องของข้าจัดการเอง
เป็นอันตกลงกันได้สินะ
เอาเสบียงที่ป้อมโอเอระมาให้พวกเราซะ แล้วเราจะช่วยลุงเจ้าจากพวกมองโกเอง
ขอบใจเจ้ามากริวโซ
จำไว้แล้วกันว่าใครกันแน่ที่คุมกลุ่มพวกหมวกฟาง
ข้าไม่มีวันนึกแย่งตำแหน่งของเจ้าหรอกเพื่อนเอ๋ย
ให้พวกข้าล่วงหน้ากันไปก่อน แล้วเราจะไปรวมตัวกันที่ศาลเก่านั่น
แล้วเจอกันเลือดนองบนท้องทุ่งริวโซน่าจะอยู่ในเขตสุสาน
พวกมันนำเรือใหญ่ๆแบบนี้ขึ้นหาดมาได้อย่างไรกัน
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยอ่ะ
ถ้าข้าได้อาวุธสงครามของพวกมองโกนั่นมานะ จะสาดลูกธนูให้เต็มท้องฟ้าเลยคอยดู
ข้าขอยิงครั้งละดอกก็พอใจแล้วล่ะ
โอ้ มาแล้วงั้นเหรอ พร้อมบนอาหารเพื่อพวกข้าแล้วหรือยังนะฮะ
นี่ครบคนแล้วหรือ
แค่คนที่ต่อสู้ได้เป็นเรื่องเป็นราว พวกที่เหลือไม่หิวก็ป่วยกันเกินไป
หวังว่าจะพอปกป้องได้ก็แล้วกัน
ให้ดอกซากุระบานในหน้าหนาวยังจะมีลุ้นกว่าเราได้อาหารนั่นมาเลยนะ
มันมีหนทางอยู่เสมอนั่นแหละ
เป็นทางที่ทำให้พวกของข้าไม่ตายไปครึ่งหนึ่งได้ก็ดีนะ
เรื่องราวของริวโซ
สายสืบของข้ากลับมาแล้ว มาเร็ว
ข้างในมีทหารเต็มไปหมด และมีสัญญาณไฟที่หอคอย
หากพวกมันเรียกกำลังเสริมจากทางอ่าวพวกเราจะโดนล้อมกันนะ มันจะสับเราไปชิ้นๆแน่
หาตำแหน่งแล้วคอยจับตาดูข้า เมื่อข้าทำลายอุปกรณ์ส่งสัญญาณได้ก็บุกทันที
ท่านโดนฆ่าแน่
ถ้าโดนจริงเจ้าจงชำระแค้นให้ข้าเสีย อย่าลืมปล้นเสบียงมันด้วยล่ะ
หน้าขันตายแล้วนั่น
ได้เวลาแล้วบริโซ
ครั้งนี้เพื่อล้างแค้นให้หาดโคโมดะ
ฆ่าพวกมันให้หมด คนสุดท้ายแล้ว
หาอาหารนั่นให้เจอซะ
เอาล่ะมาหาข้าวปลาเลี้ยงลูกน้องของเจ้ากัน
ไหนล่ะเสบียง
ในหอคอยก็ไม่มี แล้วเจ้าเจออะไรบ้าง
เฮ้ยแค่เอกสารกองหนึ่งของพวกมองโกบนศพแม่ทัพนะ
ขอข้าดูหน่อย
นี่คุณท่านจีนอ่านออกด้วยหรือไงฮะ
ถ้าเขียนด้วยภาษาจีนข้าก็พอเดาความหมายได้
ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ตั้งแต่ที่ข้าต้องอ่านตำราพิชัยสงครามซุนวู ที่นี่ก็ใช้เก็บเสบียงเพียงชั่วคราว พวกมันกำลังขนย้ายทุกอย่าง ออกทะเล
เรือจอดกันอยู่ในอ่าวเราไม่มีทางบุกเข้าไปได้
เราบุกที่นี่สำเร็จแล้ว
นี่ท่านเสียสติแล้วหรือไงฮะ มีแผนอะไรอยู่อีกหรือ
มาดูกันว่าเราต้องเจอกับอะไร พวกมองโกมีเรือเล็กที่ผ่านอยู่
ถ้าพวกเราจะขโมยไปใช้ พวกเราต้องฝ่ากองทัพมันไปนะ
มีทั้งสิ่งกีดขวางและพลธนูอยู่บ้าง หากโจมตีซึ่งหน้าคงเอาชีวิตไปทิ้งแน่
ข้าอยากให้ลูกน้องของข้าอยู่ห่างแนวข้าศึกไว้
ธนูไฟน่าจะจุดระเบิดได้
แบบนั้นย่อมดึงความสนใจได้ แต่เราต้องการให้พวกมันมองทิศทางตรงข้ามกับหาด
ส่งพลธนูของเจ้าไปบนหน้าผา พวกมองโกจะมัวพะวงทางนั้นระหว่างที่เราชิงเรือ
เอาละพวกเราอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่รู้พวกเรายึดป้อมได้แล้ว มันเป็นโอกาสของพวกเราที่ให้พวกมันรอกองหนุนจนเก้อหลอกล่อเอาไว้จนกว่าเราจะได้เรือของพวกมันมา จากนั้นจึงถอยเข้าไปในป่าซะคอยดูคบเพลิงของข้าเป็นสัญญาณโจมตีไว้ให้ดี
หาทางลงไปให้ถึงหาดกัน
ได้ยินเร็วโซพูดแล้วดิไปเร็วเราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
เห็นวิธีที่เจ้าสู้เมื่อกี้ทำให้ข้านึกถึงงานประลองของท่านนากาโอะเลยล่ะ ตอนนั้นเจ้าทำทุกอย่างเพื่อคว้าชัย
มันเป็นการแข่งขัน เจ้าเองก็เอาจริงไม่น้อยกว่าข้า
งั้นเองเหรอ
เจ้าอยากจะพูดอะไร
เปล่านี่ข้าแค่นึกถึงตอนที่พวกเราประลองกันเท่านั้น
ไว้เราค่อยมาว่ากันอีกที
ถ้ารอดไปได้อะนะ
ลูกน้องเจ้าน่าจะประจำตำแหน่งแล้ว จุดคบเพลิงเลย
ลุยเลยพวกเรา ข้ารู้อยู่แล้วแหละว่าต้องทำสำเร็จดูกองเพลิงนั่นสิ
เราต้องรีบไปให้ถึง หยิบไม้พายเร็ว
มันเหลือเชื่อที่ไม่มีใครเห็นพวกเรา
มัวแต่พะวงกับไฟ ไปกันอย่างเงียบๆ
หาอาหารนั่นให้เจอ
ไม่มีอะไร นึกไม่ถึงว่าการโดนของเราจะกวนใจเจ้าขนาดนี้
ตอนนี้ก็รู้แล้วไง
โชคไม่ดีเลย เจ้าน่าจะบอกข้าตั้งแต่เนิ่นๆ
ก็ชีวิตมันพาพวกเราไปคนละทางกันนะแต่มันก็นำมาแล้วล่ะนะ
ทางนี้ไม่มีอาหาร มีวิเวลเสบียงไหม
ไม่มี อาจจะอยู่ในลำถัดไปหรือเปล่านะ ได้ยินหรือเปล่า น่าจะสักสี่ไม่สิห้าคน
ไม่มีทางหลบเลี่ยง ซุ่มโจมตีพวกมัน
สายันสวัสดิ์เรือกว้างดีนะ
เราต้องรีบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยะเฮ้จ้า ต้องลำบากอีกหน่อยแล้วสิแบบเนี้ย
พวกมองโกมากันเพิ่มจัดการมัน
ย่า ถ้าเสบียงไม่อยู่ที่นี่ก็ต้องอยู่อีกลำหนึ่งแล้วล่ะ
เจ้าคนลำนี้ข้าจะไปค้นอีกลำ
ระวังตัวด้วย ข้าจะไม่ล้ม ไอ้มองโกนั่นเกือบเสร็จข้าแล้วถ้าท่านไม่พรวดพลาดเข้ามา
ข้ารู้
เห็นไหมล่ะว่ามันอ้วนแค่ไหน เสบียงมาถึงได้หายเกลี้ยงขนาดนี้เลยไงล่ะ <laughs>
<laughs>
สารเลวเอ้ยพวกมันกำลังเผาอาหารพวกเราทิ้ง
ริวโซเราต้องไปแล้วเจ้าว่ายน้ำได้ไหม
จำเป็นข้าก็ต้องไหว ไฟลามไปหมดแล้ว
โดนเลย
ฮ่า ฮ่า
ไปซ่อนตัวกันเถอะพวกมันยังตามหาเราอยู่
ข้างหน้ามีที่ให้ซ่อนตัวอยู่นะ ข้าสัญญากับคนของข้าไว้ว่าเรื่องอาหารแต่ตอนนี้ข้าต้องกลับไปมือเปล่า
เราจะต้องหาทางอื่น
ข้าต้องเสียลูกน้องไปอีกเท่าไหร่กันฮะ
ข้าเจอบางอย่างอาจจะช่วยได้ แผนรบของพวกมองโก
ใช่ทางลำเลียงเสบียงหรือเปล่าฮะ
ด้านหนึ่งมีแผนที่เริ่มจากนั่นได้
ส่งมานี่สิ
เราทั้งสองจะลงมือด้วยกัน
ท่านยังมีปัญหาที่ต้องสะสางและข้าก็เป็นหัวหน้าของพวกเขา ข้าต้องใช้มันนะจิน
ข้าต้องการเจ้ายามบุกปราสาทคาเดดะ
ท่านจะมีข้า
อย่าให้พวกมันรู้ตัวเด็ดขาด
เอาอย่างท่านไงล่ะ
เออ